จากคนสองคนคือ1บก.ลายจุดของ2คืออาจารย์ประวินเขาพูดว่ายังไงบ้างครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจากทางด้านของบก.ลายจุดใน Facebook สมบัติบุญงามอนงค์นะคะบอกว่ากรณีคุณปานเทพมูลนิธิยามฟ้าแผ่นดินระดมทุนจัดซื้อโดรนทางการทหารแบบที่ทิ้งระเบิดได้ตัวละประมาณ2ล้านบาทแสดงว่ามันเป็นการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ทางการทหารแล้วส่งมอบให้กองทัพผมมีคำถามดังนี้อาจารย์จะเอาทีละข้อหรือจะทีเดียวเลย
ก็ทีละข้อก็ได้ครับ
หนึ่งเอกชนหรือหน่วยงานที่ไม่ใช่กองทัพสามารถมีคำสั่งซื้อยุทโธปกรณ์ทางการทหารได้อย่างไรมันไม่ใช่ว่ามีกฎหมายควบคุมสิ่งนี้หรือ
ข้อแรกผมขออนุญาตตอบคุณสมบัตินะครับ ที่อยากจะให้ผมอธิบายผมก็ตอบอย่างนี้นะครับ คือ1ผมเนี่ยมีประสบการณ์เป็น ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงกลาโหมมาก่อนนะครับตั้งแต่อายุน้อยๆ
ค่ะ
ตั้งแต่อายุประมาณ อายุน้อยกว่านี้30 กว่าๆผมก็เป็นแล้วผู้อำนวยการเนี่ยนะครับก็คือเป็นเหมือนกับกรรมการผู้จัดการของบริษัทในรัฐวิสาหกิจกระทรวงกลาโหมเนี่ยมาก่อน
ค่ะ
รู้อย่างดีครับว่าสิ่งใดเป็นยุทธภัณฑ์ สิ่งใดเป็นยุทโธปกรณ์
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเสื้อเกราะนะครับและมีหลายคนทำให้กองทัพด้วยที่จริงตามกฎหมายต้องขึ้นทะเบียนเป็นยุทธภัณฑ์
อืม
เพราะเขาต้องตรวจคุณภาพว่าใช้ได้ถูกต้องและไม่ใช่มีใครก็นึกจะใส่ก็ใส่ได้
อืม
ผิดกฎหมายแต่ในยามศึกปะทะ
อ่าฮะ
รีบเร่งเร่งด่วน วิกฤตอยู่กับเผชิญหน้าไม่มีใครเอากฎหมายข้อนี้ มาตั้งคำถามกับคนไทยที่ทำสิ่งนั้นเพื่อทหาร
อืม
ที่เขากำลังเผชิญศึกและกำลังปะทะเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติผมรู้ผมยังไม่พูดเลยเพราะเห็นว่ามันคือปัญหาชาติบ้านเมืองแต่ข้อกฎหมายเขาเขียนอย่างหนึ่งประการที่สอง
อืมอืม ค่ะ
คำว่ายุทโธปกรณ์เนี่ยก็แปลว่าเป็นอาวุธ
ค่ะ
แต่ผมจะบอกว่าโดรนไม่ใช่อาวุธ
อืม
โดรนเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งที่หาซื้อได้ตามร้านห้างสรรพสินค้าทั่วไป และเกษตรกรก็เป็นผู้ครอบครองได้เพราะสามารถเอาไปใช้ในการเกษตรเอาไปใช้แปลอักษร
ใช่ อืม
เอาไปใช้สิ่งใดก็ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์หรือไม่เป็นยุทโธปกรณ์ก็ได้ครับ
อืม
อันนี้ข้อที่2นะ
อืม
ยุทโธปกรณ์นี่อาวุธเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเอกชนไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วยกเว้นได้รับอนุญาต
ค่ะ
ใช่แต่กรณีนี้เป็นยานพาหนะ
อืม
ถามว่าต้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมต้อง คือใครครับกสทช.ถ้าเป็นคลื่นความถี่
อืม ค่ะ
และถ้าเป็นอาวุธกองทัพต้องเป็นผู้ใช้
อืม
ดังนั้นเราแค่ส่งมอบ ยานพาหนะไร้คนขับ เป็นเรื่องของกองทัพ
จะเอาไปใช้อะไร
ว่าเขาจะใช้อะไรและคลื่นความถี่แบบไหนเป็นความลับแบบไหนเป็นเรื่องของกองทัพไม่ใช่พวกเรา
อืม อืม ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคค่ะอาจารย์
ดังนี้ทีนี้ไล่ฟังต่อนิดหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ วันนี้ไม่ได้รบนะครับ เพราะเราทิ้งระเบิดไม่ได้เพราะเขาหยุดยิง
อืม อืม
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าโดรนของเราเนี่ยทำอะไร
อืม
ดัดแปลงเป็นโดรนส่งอาหารได้ด้วยทุกวันน่ะ
อืมอืม
นึกจะเปลี่ยนเป็นภารกิจส่งอาหารก็ทำได้
ทำได้
ผมให้ดูคลิปให้คุณเก๋ดูผมไม่ให้เผยแพร่นะครับเดี๋ยวฝั่งนั้นก็จะเข้าใจว่าเราทำยังไงถึงทำได้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะมันคนละภารกิจเลยนะแต่สามารถทำได้เปลี่ยนเป็นโดรนส่งอาหารในพื้นที่เข้าถึงยากเพราะอะไรครับ
เออ
บางทีไปอยู่บนภู
อืม
แล้วอาหารส่งไปยังไง
อืม
หรือพื้นที่ข้างล่างมีกับระเบิด
ค่ะ
ทำยังไง
อืม
แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็ไปไม่ได้เพราะเสี่ยงถูกยิง
อืม
หรือกองทัพอากาศบินในเครื่องบินอย่างอื่นก็เกินกว่าภารกิจที่ควรจะต้องทำ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่มีมนุษย์ถูกยิงก็ไม่เป็นไร
อืม
และดูสิครับจนป่านนี้โดรนที่เราส่งไปตั้งแต่วันนั้นเนี่ย ยังมีชีวิตรอดเพราะว่าไม่สามารถถูกดักจับคลื่นความถี่ได้
อืม
มีแต่ถูกยิงสูญหายไป3ลำเสียหายนิดหน่อยแต่กลับมาซ่อมบินกลับไปใหม่ได้ทุกวันนี้ดัดเป็นโดรนส่งอาหารในกองทัพพื้นที่เข้าถึงยากแน่ไหมล่ะคุณเก๋
อืม
เพราะ มันไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมันซื้อด้วยปัญญา
อืม
ไม่ได้มองแค่รูปลักษณ์ภายนอกมันรู้มันเป็นเรื่องการใช้นวัตกรรมและความคิด
อืม
ซึ่งไม่ได้อยู่ที่งบประมาณหรือตั้ง TOR และมันพลวัตเคลื่อนไหวตลอดเวลาในการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทีนี้ ดังนั้น ผมไม่ได้ซื้ออาวุธ
อืม
ผมซื้อยานพาหนะไม่ต่างจากทุกสิ่งที่สามารถใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เช่น
อืม
ผ้าขาวม้าเป็นยุทธภัณฑ์ไหมไม่เป็น
ไม่เป็น
แต่ ผ้าขาวม้ารัดคอศัตรูเป็นอาวุธไหม
อืม
ก็เป็นอาวุธได้ถ้าถูกใช้งานอย่างนั้น
ก็ตายได้
ก็ตายได้โดรนเหมือนกันครับมันจะเป็นโดรนอะไรก็ได้แต่เขายกน้ำหนักได้แล้วปล่อยลงมาได้
อา เออ เออ
มันจะเป็นอาหารหรือเป็นสิ่งอื่นใดมันเรื่องของกองทัพ
ที่เขาไปใช้เอง
ที่เขาใช้เองแต่ที่แน่ก็คือผมเปิดเผยต่อประชาชน
ค่ะ
อย่างโปร่งใสและมีพี่น้องประชาชนก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำเชื่อมั่นในสิ่งที่เห็น
อืม
ต่อชาวโลก
อืม
ว่ามันเป็นโดรนที่สามารถทำลายคลังแสงอาวุธไม่ให้มาทำร้ายคนไทยได้
อืม
ดังนั้นผมยังไม่ได้ซื้อยุทโธปกรณ์นะครับ
ค่ะ
ผมซื้ออุปกรณ์การบินลาดตระเวนที่ลาดตระเวนได้จริงด้วย
ค่ะ
จะส่องเฉยๆก็ได้เอาจริงๆนะครับแปลอักษรก็ได้
เออ
เพราะฉะนั้นมันอเนกประสงค์ขึ้นอยู่กับปัญญาของคนใช้
ใช่
ดังนั้นข้อแรกก็คืออย่าเข้าใจผิดว่ามีกฎหมายควบคุมหรือไม่ผมตระหนักและรู้เข้าใจเรื่องนี้ดีครับเพราะตัว
ข้อ 2 บริษัทโดรนที่ทำการผลิตต้องได้รับอนุญาตจากกองทัพแน่นอน และเป็นการทำงานร่วมกันจนมีตัวต้นแบบเรียบร้อยแล้ว เขาไม่น่าจะรับงานจากเอกชนได้
อันนี้ดีมากครับข้อที่2ก็เป็นคำถามที่ดี ผมเรียนว่า เรื่องนี้ กองทัพ ความริเริ่มแรกเลยนะเหตุมาถึงวันนี้ได้เนี่ย มันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมและคุณบก.รายจุดอาจารย์ประวิน
อืม
เรื่องนี้มันมาจากเรื่องว่าผมไม่ได้คิดเลยมันจะต้องมาจัดหาสิ่งเหล่านี้นะ
อืมอืม
มันเหตุปัจจัยมากๆเลย
ใช่
ธรรมะจัดสรรให้ต้องมาทำเรื่องนี้เพียงเพราะผมเหลือเงินบริจาคจากการชุมนุมเยอะ
อ่า
ผมต้องการส่งมอบทั้งหมด
ค่ะ
ให้กองทัพภาคที่2รวดเดียวเลย27ล้าน
เออนั่นก้อนแรก
ก้อนแรกเลยนะ แล้วทางกองทัพก็เกิดบอกว่า ไม่ขอรับเป็นเงิน
อืม
อยากจะรับเป็นของไม่เช่นนั้นเนี่ยกระบวนการต้องตั้งคณะกรรมการอะไรเยอะและกองทัพไม่เคยทำแบบนี้มารับเงิน
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเงินก้อนใหญ่ในวิธีการจัดการ
อืม
เมื่อบอกว่าจะหาสิ่งของแล้วผมจะไปซื้ออะไรอ่ะ
อืมเราก็ต้องถามคนอยากใช้
ผมก็ต้องถามว่าแล้วอยากได้อะไรช่วยลิสต์รายการให้หน่อย
อืม
โดรนเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับ
ใช่อาจารย์
ผมจะไปกล้าซื้อได้ยังไง
หนูจำได้เลยตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่าเขาอยากได้อะไร
จำได้ไหม เขาอยากได้อะไรถามเขากันนั้นเขาตอนแรกก็มานะครับเขาก็ให้ผมเนี่ยท่านแม่ทัพนี่แหละให้ผมไปประสานกับ อีกท่านหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดการเรื่องกิจการพลเรือน
อืม
ก็ไปซื้อรถไถรถขุดโซล่าเซลล์แผ่นพื้นคอนกรีตกางเกงใน
รถไถ แผ่นคอนกรีต ทุกอย่าง ใช่
ซึ่งจะเสร็จหมดแล้วนะครับกำลังจะส่งมอบทั้งหมด
อืม
แล้วพอเสร็จเนี่ยเกิดไปถึงท่านแม่ทัพเห็น ท่านแม่ทัพก็คำนวณเรื่องเงินบอก ท่านต้องการโดรน
อืม
ฟันธงเลย
อืม
นี่แปลว่ามีวิสัยทัศน์มากนะครับ
คือมันมีเหตุผลด้วยเพราะว่าโดรนเนี่ยทำเรื่องขอไปแล้วไม่เคยได้
ไม่เคยได้เพราะมันหลายปีเพราะอะไรครับจะได้อธิบายเลยว่าระบบราชการปัญหาส่วนหนึ่งก็คือความเร็วต่อสถานการณ์เผชิญหน้า อันนี้เกิดหลายยุคหลายสมัยนะครับน้ำท่วมหรือภัยพิบัติภัยแล้ง กว่าจะไปถึงเนี่ยล่าช้าด้วยกระบวนการทุกครั้งเป็นแบบนี้แต่นี่มันหน้าสิ่วหน้าขวาน
อืม
และ มีปัญหาเผชิญหน้าท่านแม่ทัพมีวิสัยทัศน์ จะซื้อโดรนและโดรนที่ท่านสนใจเนี่ยคือโดรนที่แบกน้ำหนักระเบิดได้
อืม
และพร้อมปล่อยได้
อืม
ต้องแบกหนักได้ขนาดนั้น แล้วเราจะไปหาที่ไหนผมอยู่นอกวงการ
อืม ใช่
ท่านก็ระบุเลยว่าอันเนี้ยเพราะท่านทดลองแล้วมันใช้ได้
เออ
ผมก็ต้องติดต่อตามนั้นคิดเองก็ไม่ได้
เออ ใช่
แต่ถ้าถามว่าปล่อยประกวดราคาทำได้ไหมอีกนานครับป่านนี้ก็ยังไม่ได้เชื่อสิ
เออใช่ใช่ แล้ว
กระบวนการและขั้นตอนสตง.ตรวจสอบให้เราจัดหาบอกมาเดี๋ยวจัดหาให้
เออ
แต่ไอโดรนลาดตระเวนเนี่ยฝ่ายกองทัพส่วนก็เรียกร้องมาท่านไม่ได้สนใจท่านสนใจเรื่องนี้เลย
เออ
คือโดรนที่มีความสามารถแบกน้ำหนักและปล่อยระเบิดได้
ค่ะ
นั่นก็ขั้นที่หนึ่งผมก็เลยต้องมาทำภารกิจและต้องมานั่งศึกษาและผมเนี่ยเป็นมนุษย์ประหลาดอยู่อย่างหนึ่งเมื่อสนใจอะไรแล้วเนี่ยก็จะสนใจมันหมกมุ่นกันมันทั้งวันทั้งคืนเอาจนเข้าใจอ่ะคุณเก๋อันนี้เป็นคนที่ก็คงจะเข้าใจว่าผมเป็นมนุษย์อย่างนั้นอยู่แล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนวันๆก็อยู่กับเรื่องโดรนดูสนใจเรื่องคลื่นความถี่เพราะพื้นฐานมีทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
อืมอืม ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปศึกษาพูดคุยจนกระทั่งรู้มือกัน
อืม
ว่า ทีมทำงานเนี่ยขอไม่เปิดเผยตัวเด็ดขาดเพราะอันตรายต่อผลประโยชน์ของหลายกลุ่มธุรกิจ
อืม
และเป็นอันตรายต่อชีวิตหากฝั่งตรงข้ามรู้ แต่เชื่อไหมคุณเก๋
อืม
เอาจริงๆนะ ข่าวมันรั่วถึงเวลานี้มีนักข่าวหลายช่องพยายามสัมภาษณ์ท่าน ขอบอกเลยนะว่า อย่าสัมภาษณ์เลยครับเพราะท่านจะไม่ให้สัมภาษณ์ท่านก็บล็อกโทรศัพท์เพราะมันอันตรายจริงๆแล้วท่านคนนี้ก็เป็นคนออกเงินเองไปซื้อแอนตี้โดรนก่อนหน้านี้เนี่ยควักเงินตัวเอง
อืม เขาทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะอาจารย์ อืม อืม
แล้วก็โดรนที่ขาดแคลนก่อนที่จะมีมูลนิธิไปอีก
อืม
คือทำเพื่อชาติบ้านเมือง
ใช่
อย่างอื่นไม่สำคัญเลยเราถึงไปด้วยกันได้
ค่ะ
และพอคุยกันก็พอมีเงินเหลือก็มานั่งคิดว่าทำยังไงต่อ
คือธรรมะจัดสรรให้มาเจอกันที่นี่ใช่ไหมอาจารย์
ให้มาเจอกัน
เพราะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยรู้จักกันพอรู้จักกันก็เล่าประวัติความลึกซึ้งโอ้โห นี่ยอดมนุษย์ผมมักจะเจอยอดมนุษย์นะ
เออ คือเป็นคนเก่งอืม
แต่ว่าจะไม่เผยแพร่รูปถึงวันนี้ก็ไม่เผยแพร่
ค่ะ
ทีนี้ เอาละนี่คือข้อที่1เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ซื้อยุทโธปกรณ์ข้อ 2ต่อเลยครับ
อืม ข้อสองเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า
เมื่อกี้ไปแล้วว่าบริษัทโดรนซื้อจากใครสรุปว่ามูลนิธิซื้อเอง
อ่า
เป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิเมื่อมันไม่ใช่
ค่ะ
อาวุธ นะครับแต่สามารถประยุกต์เป็นอาวุธได้กรรมสิทธิ์จึงเป็นของมูลนิธิภายใต้ความเห็นชอบของพี่น้องประชาชนว่าจะซื้อสิ่งนี้
และบริจาคให้กองทัพ
และตัดสินใจบริจาคให้กองทัพกองทัพรับเป็นสิ่งของ
อืม ค่ะ
นะ
ฉะนั้นข้อที่3เนี่ยก็จะไม่ถูกต้องเพราะเขาบอกว่าดังนั้นเงินจะต้องบริจาคเข้าไปในบัญชีของกองทัพก่อน
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงเพราะอะไรครับคุณบุ๋มปนัดดาก็รับเงินบริจาคแล้วก็ช่วยกองทัพคุณกันจอมพลังก็รับเงินบริจาคช่วยกองทัพมีอีกหลายสถานีที่รับเงินบริจาคก็ไปช่วยประชาชน
อืม อืม
จะช่วยกองทัพก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะตอนนี้ก็คน มีคนส่งเสื้อผ้าไปให้กองทัพนี่เยอะแยะแม้กระทั่งเสื้อผ้าผู้หญิงนะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะแยะเลย
เออ
อาหารเอ่ยทำไมเขาส่งได้ครับทำไมผมถึงส่งไม่ได้
เออ เออ
ข้อที่3ตอบไปแล้วนะครับ
ข้อ3ตอบไปแล้วว่าเงินไม่ได้เข้าบัญชีกองทัพไม่ได้มีกลไกที่กองทัพมาสั่งซื้อนะเราดำเนินการให้ทั้งหมดและเราบริจาค
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
4หากไม่โอนเงินไปที่กองทัพแต่ใช้การทำสัญญาว่ากองทัพเป็นคนสั่งซื้อแต่คนจ่ายเงินจ่ายจากบัญชีมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินกรณีแบบนี้ทางนิตินัยจะถือว่าใครเป็นผู้ซื้อ
สรุปเลยผมเป็นตัดสินใจเองพูดคุยเอง ส่วนกองทัพก็เป็นผู้ใช้โดยความเห็นชอบจากผู้บริจาค
อืม
ผู้บริจาครับทราบ ว่า แม่ทัพบอกว่าอันนี้ดี
อืม
ผมประกาศว่าผมจะสั่งซื้อแม่ทัพไม่ต้องรู้เรื่อง
อืม
ผมจัดการเอง
อืม
แล้วก็ราคาถูกกว่าตลาดมาก
อืมอืม
ไอ้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาพอกองทัพตั้งราคากลางแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เราส่งมอบเนี่ยมันราคาถูกกว่าตลาด
อืม
ก็ขอให้เข้าใจว่าเพราะมันเป็นกรณีพิเศษมาจากเงินของพี่น้องประชาชน เจ้าของเขาก็ยอมทุ่มสุดตัวทั้งลดราคาลองไปดูเลยครับทั่วโลกผมยืนยันเลยว่าที่เราจัดหาเนี่ย พอมี งบประมาณจากพี่น้องประชาชนทำให้ได้ราคาถูกลง
ค่ะ
แม้กระทั่งแอนตี้โดรนที่เป็นปืนนะ
อาจารย์ ขนาดเรา
ทำให้จำนวนนี้มันมากขึ้น
ตอนที่เราจะไปซื้อแผ่นคอนกรีตอ่ะเขาบริจาคเลย
ครับ เขาบริจาคเลยขนาดผมซื้อแผ่นคอนกรีตเนี่ยเอาเงินเนี่ยจากกองทัพเนี่ย ไปซื้อแผ่นคอนกรีตเขาพอเขารู้เขาให้เลยให้ฟรี
อืม
เราเขาบอกว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
อืม
อย่างนี้เป็นต้นสายไฟอย่างเงี้ยจะไปซื้อบอกว่าจะให้กองทัพ ไม่ต้องเลยเอาไปเลย
อืม
เอาเงินไปใช้อย่างอื่น
อืม
พอจะไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อรองในเนี่ยกางเกงในถุงเท้าซึ่งเขา เคยทำมาค้าขายกับกองทัพ
ค่ะ
พอรู้ว่าเป็นเงินบริจาคประชาชน ลดให้ต่ำกว่าทุน
อืม
อย่างนี้นะ
อืมอืมอืม
แล้วจะให้แม่ทัพไม่ใช้บริการเราได้ยังไง
อืม
ในเมื่อมันเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ของประชาชน
อืม
ต่อกองทัพ
อืม
และมันเป็นเรื่อง มิตรจิตมิตรใจจากผู้ค้าทั้งหลายที่เขาอยากช่วยกองทัพ
อืม ค่ะ
มันเป็นพลังใจผมจะบอกให้ว่าเงินบริจาคจะยอดเท่าไหร่หลายคนมาเนี่ยมีเงินอยู่นิดเดียว100 บาทบางคนบอกว่าเงินเดือนออกครึ่งรออีกนิดนึงนะให้สิ้นเดือนเดี๋ยวเขาจะโอนเงินน่ารักมากแล้วก็จะบอกว่าทุกท่านที่มีสลิปอยู่เนี่ยใส่กรอบไว้นะครับว่า
อ่า
ท่านบริจาคไปซื้อช่วยกองทัพในภารกิจนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณประวินและบก.ลายจุดอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
ว่า มันเป็นปัญหาในระบบการจัดซื้อจัดจ้างของระบบราชการที่อาจจะไม่ทันสถานการณ์
อืม อืม
เชิญต่อครับ
ค่ะเขาก็เลยบอกว่าสรุปคือเขาไม่เชื่อว่าเอกชนสามารถสั่งซื้ออาวุธสงครามได้แต่นึกไม่ออกว่าทำกันอย่างไรแต่เขาก็ทิ้งท้ายดีนะอาจารย์บอกว่าฝากคุณปานเทพให้ข้อมูลเป็นวิทยาทานหน่อยครับ
ครับก็ ให้ข้อมูลแล้วนะครับไม่เป็นวิทยาทานไม่บังอาจนะครับเพราะว่า
อืม
เราแลกเปลี่ยนกันได้และผมก็มีจิตบริสุทธิ์
ค่ะ
แล้วก็ผมไม่กลัวการตรวจสอบ
ค่ะ
เพราะว่าผมรู้ผมทำอะไร
โอ้
ต่อให้วันหนึ่งจะมีคนกลั่นแกล้งมาร้องเรียนนะครับมาแจ้งปปงมา ดำเนินคดีความฉ้อโกงผมก็จะเปิดเผยทั้งหมดไม่มีอะไรต้องปิดบังทำตรงไปตรงมาไม่ต้องกลัวใครอยู่แล้วครับ
ก็เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นเพิ่งเปิดมาดู
ครับ
เราได้มีการแสดงบัญชีรายรับรายจ่ายทั้งหมด
ครับ
อย่างละเอียด
ละเอียดทุกรายการ
ผ่านมูลนิธิยามฟ้าแผ่นดินในหน้าเพจที่เราเคยขึ้นให้ดูแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็เดินหน้าต่อครับสำหรับภารกิจนี้นะครับผมจะปิดตอนเที่ยงคืนได้เท่าไหร่เดี๋ยวขอไปคิดว่ามีเงินเท่านี้จะไปซื้ออะไรได้เท่าไหร่ดีระหว่างโดรน
ใช่
locator กับปืน
อืม
ยิง
อืม
โดรนนะครับว่าเราทำเท่าไหร่หรือเหลือเยอะมากๆซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะไม่อยากจะพูดนะ
อืม อืม
ในใจเลยนะ ไม่รู้สักวันหนึ่งจะได้พูดหรือเปล่า
ทำไมฮะ
เกี่ยวข้องกับโดรนนี่แหละ
เออเออ
เอาเป็นว่ามันมีเงินเท่านี้ก็ทำได้เท่านี้ไม่พูดเกินกว่านี้แล้วกัน
ค่ะ
นะครับแต่คนสงสัยว่าอยากได้อะไรใช่ไหม
เอออาจารย์ เออ
อยากได้นะ ตอนนี้ โดรนบินระยะไกลได้ถึงพนมเปญ เอาจริงนะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยนะอาจารย์
เอ้า
เดี๋ยวคืนนี้คุณเซนไม่ได้นอนแล้ว <laughs> กลัวอาจารย์เนี่ย
นี่ผมคิดของผมเอง
เออเออ
ผมคิดผมเองว่าถ้าผมทำโดรนได้ถึงพนมเปญ
เออเออเออ
วันใดวันหนึ่งสมคบกับชาติอื่นมาทำร้ายคนไทยหรือทำพลเมืองคนไทยอีกเนี่ย
เออ อ่า
ผมก็อยากได้โดรนบินได้ไกลถึงพนมเปญผมย้ำว่ามันเป็นโดรนแบกอาหารก็ได้นะครับ
เออ เออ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 
ทำได้หลายๆอย่างนะแต่มันบินได้ถึงพนมเปญ
เออนะ เออนี่
เนี่ยในใจคิดอย่างนี้เพียงแต่ว่างบมีเท่านี้ไม่กล้าฝันถึงจุดนั้น
<laughs>
คุณเซนคุณโชคดีมาก
คุณเซนฟังไว้นะ
ที่ผมไม่ได้เป็นอะไรในรัฐบาล
ถ้าเป็นนายกนี่เสร็จไปแล้วนะเออ
ครับ ครับครับ